ครับก็คือเดิมทีโรงเรียนเราเนี่ยครับที่ผ่านมาก็คือมี เด็กเนี่ยลดลงเรื่อยๆทีนี้พอลดลงเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยอาคารสถานที่เรา มีกว้างครับมี จำนวนเยอะทีนี้
อืม
อุปกรณ์เนี่ยก็ชำรุดทรุดโทรมนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านรองนายกนะครับอบจนะครับที่
อ่า ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พาทีมงานนะครับร่วมสนับสนุนหมอนนะครับแล้วก็
ครับ
มาให้กำลังใจนะครับนักเรียนโรงเรียนวัดปกของเรานะครับก็
ครับ
ทำให้เรามีหมอนนะครับนอนใช้ในห้องพยาบาลนะครับแล้วก็ อีกจำนวนหนึ่งก็คือเอาไว้ให้เด็กนะครับเด็กเล็กของเรานะครับเรามีเด็กเล็กเนี่ยอยู่7คนนะครับก็เอาไว้ใช้สลับสับเปลี่ยนนอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทำความสะอาดง่ายนะครับดูแลง่ายนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานของ ทางอบจ.จังหวัดสมุทรสงครามนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ ก็ทางอบจก็ยินดีนะครับว่า อย่างหมอนที่เรามอบให้เนี่ยก็ ทางโรงเรียนได้เอามาใช้ประโยชน์เนี่ยคือ ทางเราก็ยินดีมากเพราะว่าเราเก็บรักษาไว้จาก ตอนโรงพยาบาลสนามที่เราต้องใช้เป็นจำนวนมากครับแล้วพอจบภารกิจมันก็จะถูกเก็บไปเฉยอันเนี้ยแต่ละสถานที่ที่ทำเรื่องขอมาที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเนี่ยเรารู้สึกดีใจมากครับที่ว่าของเรานี้ได้ถูกนำมาใช้แล้วก็หมอนเนี่ยถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีครับ ทำความสะอาดเก็บใส่ถุงอย่างดีก็เอานำมาใช้ต่อได้เลยครับ ก็หมอนนี้เดิมทีนะครับเราใช้ในภารกิจของโรงพยาบาลสนามนะครับพอภารกิจนี้จบไปมันก็ถูกเก็บรักษาไว้โดยการฆ่าเชื้อทำความสะอาดอย่างดีครับตอนนี้ทางโรงเรียนได้ขอมาเราก็ยินดีที่จะมอบให้ครับมันจะได้เป็นเรื่องของความคุ้มค่าของงบประมาณนะครับว่า ไม่ถูกเก็บไว้เฉยได้ถูกนำมาใช้นะครับทางอบจก็ยินดีมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ